สวัสดีครับบ่ายๆหลังเลิกงานเราเดินเข้าป่าเนี่ยสวนป่าตะเคียนเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันไปดูว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่านี่มันก็ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะ เนี่ยบรรยากาศสวนป่าก็มีคนหาเห็ดเหมือนกันนะโน่นโน่นโน่น น้าเล็กก็เพิ่งเดินลงมานะเดี๋ยวมาดู เนี่ยโซนที่เขาหากันแบบ แหลกลานเหมือนกันนะ คือเราไม่อยากจะเขี่ยนะพอเอาแค่มองเห็นเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ดอกน่ารักน่ารักเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะ นี่ดอกงามๆแบบเนี้ย นี่อีกดอกหนึ่งน้อยๆอย่างเงี้ยกำลังน่ารักเลยอร่อยเลยฮะ มาเจอเห็ดน้ำหมากก็สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดอกสวยๆอ้าวเก็บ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 สอยเลย นี่ เนี่ยดอกสวยงามมาก โอ้โหนี่มาเจออีกดอกหนึ่ง โอ้โหสวยนะสวยลูกนี้สวย เนี่ย เดี๋ยวนะเก็บไป นี่ เนี่ยดอกงามๆเลย มาเจอเห็ดน้ำหมากดอกเล็กๆน่ารักนะแค่นี้ก็กินได้แล้ว อ้าวนี่ฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ ดอกแก่แล้ว เอาไปทำเชื้อน้าเล็กจะเอาไปทำเชื้อ นะนี่ ดอกก็ถือว่าแก่ นี่มาเจอเห็ดน้ำหมากอีกดอกหนึ่ง สวยๆ โอ้โหนี่ขึ้นแบบแอบๆนะ นี่ยังเห็นยังเห็น นี่ เอาไปทำเชื้อเห็ดนะ เนี่ยดอกแบบนี้ นี่แอบมาขึ้นแบบนี้นะมันหญ้ามันคลุมมันจะมองไม่เห็นมันจะเป็นแบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ที่นี่มันมีเห็ดได้ไงนะเดิมแถวนี้ก็เป็นป่านะแล้วเราก็ ไถให้โล่งให้เตียน แล้วก็เราปลูกป่าใหม่นะปลูกป่าซึ่งก็จะเป็น ป่าตะเคียนซึ่งเป็นไม้ยางนะ ตระกูลไม้ยาง ซึ่ง ตระกูลยางนาว่างั้นเถอะนะ มันก็จะทำให้เชื้อเห็ดนี้ชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดเผาะ หรือไม่ก็ เห็ด ผึ้งนะ นู่นเห็นไหม มีเยอะนะเนี่ยคือคนไม่ค่อยเห็น เนี่ยดอกใหญ่ๆสวยๆเนี่ย งามเหมือนกันนะเนี่ย โหมาเจอเห็ดละโงกฮะเห็ดละโงกเกิด ไม่น่าเชื่อวันนั้นเราจะเจอเห็ดละโงกด้วยนะเนี่ยแสดงว่าเห็ดละโงกเริ่มออกกันแล้ว เนี่ย นี่ดอกสวยๆลูกไข่สวยๆเห็นไหม เนี่ยงามมากนะสอยแล้วน้าเล็กสอยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะ สวยๆเลย อุ้ยเนี่ยใช่หรือเปล่าอุ้ยนี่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 ขาวๆเนี่ยยังอุตส่าห์เห็นนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไข่เห็ดละโงก นี่แหละเขาเรียกว่าไข่เห็ดละโงกจะเป็นแบบนี้ เนี่ย อันแน่ มาอยู่ตรงนี้มีนี่นี่นี่แอบอยู่ เห็น นี่ฮะ โอ้สวยเลย อ้าวมีแอบอยู่ตรงนี้อีก นี่ฮะ เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดง นะ อ้าวมาตรงนี้เห็นไหม นี่ฮะ ดอกน่ารักน่ารัก เนี่ยสวยๆเลย อันนี้ไม่พ้นสายตาหรอกนะ เนี่ย ยังสายตาดีอยู่นะน้าเล็กเนี่ยเดินข้ามไปข้ามมาเราอาจจะมองไม่เห็น เนี่ยเขาก็จะอยู่แทรกกับพวกใบไม้อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเวลาหาเห็ดบางทีเดินตามหลังเขาก็ได้เหมือนกันนะ อ้าวอยู่ตรงนี้เอง แอบซะสวยงามเลย แอบดีซะด้วย เนี่ย เก็บเห็ดมันก็จะเพลินแบบนี้ เนี่ยนะดู มองไม่เห็นนะนี่แง้มๆไปมันก็จะขึ้นแบบนี้ อันแน่แอบอยู่อย่างนี้ต้องเดินย้อนกลับมาถึงจะเห็นอีกเที่ยวโอ้โหนี่มาเจอชุดน่ารักน่ารักแบบนี้ สอยสิครับ สี่ดอกสวยๆเห็นไหม เนี่ยงามๆแบบนี้ โอ้โหมาเจอดอกงามๆอีกดอกหนึ่ง เดินข้ามไปข้ามกันมา สวยเลยดูฮะเหมือนเลข8เลย สวยงามมากเลยเห็นไหม เหมือนเลข8เลย น่ารักจ้ะ อ้าวแย้มๆอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นไหม นี่สองดอกเลยน่ารักจ้ะ เนี่ยเอาออกเอาออกเนี่ย เก็บภาพสักหน่อย สอยสิครับ รออะไรอยู่ นี่ฮะ ว่าจะพอแล้วว่าจะสรุปผลแล้วยังมาเจออีกแม่ เนี่ย นู่นนะ ว่าจะสรุปผลแล้วนะ ยังเจอยังเจอ อ่ะก็พอแล้วล่ะนะให้คนอื่นเขาหาบ้างนะแบ่งๆคนอื่นเขากินบ้างแค่นี้ก็พอแกงแล้วนะ นี่ฮะได้ทั้ง เห็ดละโงกด้วยเห็ด น้ำหมากแล้วก็เห็ด ผึ้งด้วย อ้าวนี่ ยังไม่ยอมให้หยุด แน่ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับอ่ะยังไม่หยุดยังไม่หยุดนี่ดอกสวยๆอีกสักดอก